ธัมมังนัมสสามิ ติสรเนนะสห ปัญจศี
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ก็ท่านนายกเทศมนตรีรองนายก พุทธศักราช 2556 ตรงกับวันขึ้น3ค่ำ
เตภวันวันตรายโย สุขี
จังหวัดกาฬสินธุ์ท่านสุวิทย์สุบงกฎ นะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้งสองท่านนะครับท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่านบุญเลื่อนศรีนายกเทศมนตรีเมืองกาฬสินธุ์ท่านรองนายกนะครับท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับซึ่งผมขออนุญาตนำเรียนนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของเรานะครับก็คงจะได้นะครับนำพระเถรานุเถระนะครับเพื่อความสะดวกสำหรับตัวท่านนะครับก็ขออนุญาตเรียนนะครับให้ท่านได้รับ นะครับในส่วนนี้นะครับหลังจากที่ ท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับหลังจากที่ท่านแขกผู้มีเกียรติได้ ตักบาตรไปที่เรียบร้อยนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับบริเวณด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลสำหรับตัวท่านเองนะครับร่วม พรมน้ำพระพุทธมนต์สำหรับทุกท่านในวันนี้นะครับ พระครูวรธรรม ที่ทางเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ของเรานะครับได้ นะครับเตรียมไว้ก็คงจะขอเรียนเชิญท่านครับรับประพรมน้ำพระพุทธมนต์นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลตามลำดับนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านเลยครับ
สวัสดีปีใหม่ไทยบรรจบ วาระนี้ก็คงจะส่งผลให้ชีวิตของทุกๆท่านตลอดทั้งครอบครัวนั้นอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นประสิทธิ์ท่านสุวิทย์สุบงกฎท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งสองท่านนะคะท่านหัวหน้าส่วนการงานท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะก็มาให้กำลังใจมาร่วมชื่นชมยินดีกับจากพระคุณเจ้านะคะซึ่งวันนี้เราก็ได้รับเมตตาจาก
ท่านนะครับขอกราบขอบคุณท่าน บุญเลื่อนสินเนศนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรารวมถึง ครับหลังจากตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะร่วมสนุกสนานกับประเพณีสงกรานต์นะครับ
ก็คงจะเป็นภาพแห่งความงดงามและเป็นความรู้สึกที่อบอุ่นใจทำบุญแล้วก็ได้ร่วมส่งน้ำหลวงพ่อชุ่มเย็นค่ะแล้วก็ยังได้ร่วมกันสืบสานงานประเพณีสงกรานต์ปีใหม่ไทยเราให้
กรรมต่างๆ 13 นาฬิกานะครับ 13 นาฬิกาขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านนะครับพร้อมกันบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะร่วมริ้วขบวนแห่นะครับกับ 9 คุ้มวัด 36 ชุมชนรวมถึงหน่วยงานนะครับทางราชการหรือว่า
มันมีสิ่งที่ปรารถนาความเจ็บไข้ได้ป่วย อย่าได้กับกาย
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ